สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง นะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คาดว่าคุณมั่นใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 2 EP นะครับ EP 1 2 คู่ในศึกกัลโช่ EP 2 2 คู่ในศึกลาลิก้า และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 ศึกลาลิก้านะ เป็นการพบกันระหว่างเกตาเฟ่กับอาราเบส ราโยบายากาโนกับแอตมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป เกตาเฟ่กับอาราเบส ศึกลาลิก้าแข่งขันเที่ยงคืนครึ่ง เกตาเฟ่เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ปอปา เจ้าบ้านครับประเดิมฤดูกาลใหม่ไปแล้ว2เกมลีก เสมอ1แพ้1ก็คือเกมแรกเปิดบ้านเสมอบาร์เซโลนาครับแบบหล่อๆเลย 0-0 ก่อนออกไปแพ้คิโรนายับเยิน 3-0 ทำให้ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนทีมเยือนอาราเบส ก็เริ่มต้นในการ2เกมลีกนะ ชนะ1แพ้1ออกไปแพ้กาดิสมาก่อน 1-0 ก่อนกลับมาโชว์ฟอร์มดีเอาชนะเซบีย่า 4-3 ผลการ5เกมหลังสุดชนะ2แพ้3อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้ ไม่ได้แค่สูสีในเรื่องของผลงานไม่ได้สูสีแค่เรื่องของชื่อชั้นทีม แต่สูสีไปถึงผลการแข่งขันและก็สถิติการเจอกันด้วย เพราะว่าเกมคู่นี้ครับ6ครั้งหลังสุด ที่ปะชนะกันมา จบด้วยการเสมอทั้งหมดเลย มาดูข้อมูลอีกด้านครับ2พูลโดยแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องอาราเบส นะเชื่อใจทีมเยือน ปรับราคาลดลง4-1ในช่องเสมอ เชื่อใจเหลี่ยมเสมอด้วยแต่เชื่อใจน้อยกว่าช่องอาราเบส ส่วนช่องเกตาเฟ่เจ้าบ้านเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ครบถ้วน5รายไม่เชื่อใจเกตาเฟ่ เพราะนั้นภูอยู่กับทีมเยือนกับโอกาสเสมอนะ แฮนดิแคปเป็นราคาเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ปอปา และในเรทนี้เจ้า5ราย ไม่เชื่อเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่เชื่อทีมเยือนบอลรองเพราะปรับราคาลดลงทั้งหมด เพราะฉะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับอาราเบสบอลรองนะครับ ซึ่งเป็นอย่างนั้นแล้วก็เท่ากับว่า ไปยืนอยู่ในสถิติ ด้วยนะเพราะว่าสถิติมันฟ้องว่า6ครั้งหลังเสมอรวดถูกไหม พูลแฮนดิแคปตอนนี้มันไปยืนกับบอลรองก็เรียกว่าอยู่ในทิศทางเดียวกันกับสถิติเลย ฉะนั้นแล้วดูจากข้อมูลพื้นฐานดูจากข้อมูลจากเจ้าทั้ง5ราย อาจจะบวกสถิติการเจอกันไปด้วยก็ได้ ลองอาราเบสครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 2 ศึกลาลิก้า ประจำวันจันทร์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป ราโยบาเยกาโนกับแอตมาดริด แข่งขันตอน 2:30 แอตมาดริดบุกต่อที่ครึ่งลูก เกมคู่นี้แน่นอนครับชื่อชั้นทีมมันต่างกันเยอะ แอตมาดริดเป็นทีมใหญ่เป็นทีมหัวตาราง เป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ลีกได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ และเริ่มต้นฤดูกาลก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับพวกเขาชนะ1เสมอ1เกมแรกนี่ เปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไป ขออภัยครับ ออกมาชนะแอมเมเรียก่อน ไม่ใช่สิออก แอตมาดริด เปิดบ้านชนะกรานาดา 3-1 แล้วก็ออกไปแพ้ออกไปเสมอ ในแอตเบติส 0-0 ก็คือมีแล้ว4คะแนน ชนะ1ในเกมในบ้านนะ ชนะแกรนาดาแล้วก็เสมอในเบติสมี4คะแนน ผมงงอะไรก็ไม่รู้ ส่วนราโยเวกาโน ทีมเป็นรองชัดเจนแต่วันนี้ได้กลับมาลงเล่นในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลใหม่นะ เพราะว่า2เกมแรกราโยเวกาโนออกไปเยือนหมดเลย แล้วก็ไปเอาชนะ ทั้งแอมเบเรียและก็กานาดาได้ด้วยสกอร์ 2-0 2 นัดติดเลยมี6คะแนน ขึ้นไปอยู่อันดับที่3เลย แอมเบเรียนี่อยู่อันดับที่5ตอนนี้ถ้าดูในตารางลีกนะราโยเวกาโนอยู่อันดับและคะแนนที่ดีกว่านะ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้ถ้าเราย้อนไปดูสถิติการเจอกัน จะเห็นเลยว่าแอตมาดริดมันข่มราโยมากนะ10เกมเนี่ยมันชนะ8เสมอ2เรื่องของสถิตินะ แต่ถ้าเราเอาดูเรื่องของ ความเป็นเกมในบ้านกับนอกบ้าน ราโยเวกาโน่5เกมหลังสุดในบ้านชนะ4แพ้1ในขณะที่แอตมาดริด5เกมหลังสุดนอกบ้านเสมอ3แพ้2ราโยเวกาโน่ดูดีกว่า โอ้โหแล้วจะยังไงอ่ะ เราจะเอาผลงานตอนไหนเนี่ย จะเอาสถิติหรือเอาเกมย่อเกมเยือนตอนนี้หรือจะเอาผลงานเนื้อหนังๆล่าสุด โอ้โหต้องบอกเลยครับว่ามีหลากหลายเหลือเกิน สำหรับทิศทางของเกมคู่นี้ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ไม่แปลกหรอกครับที่วันนี้ราคาแอตมาดริดต่อมาแบบครึ่งลูก นะไม่ได้เต็มก็เสียเต็มอ่ะ อย่างไรก็ตามครับพอส่องพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5รายวันนี้ ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5ราย เลือกอยู่กับราโยบาเยกาโนครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน โอ้โห ถ้าเลือกแบบนี้แสดงว่าเจ้าไม่กลัวเรื่องสถิติแล้วนะ สถิติ10ครั้งแอตมาดริดชนะ8เสมอ2เปิดพูแบบนี้คือเจ้าไม่กลัว และโอกาสเสมอก็4-1ปรับราคาลดลงคือเจ้าบ้านไม่ชนะก็เสมอ เพราะช่องทีมเยือนแอตมาดริด4-1เหมือนกันแต่เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้น นะพูเลือกแบบนี้พูเลือกแบบนี้นะครับเจ้าบ้านกับเสมอ แฮนดิแคปครึ่งลูกของแอตมาดริด ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบนรองปรับราคาลดลงครบถ้วน ส่วนทีมเยือนบนต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วน พูกับแฮนดิแคปยืนอยู่กับราโยบาเยกาโน นะบอกเลยครับ มันคือการสวนกับสถิติการเจอกันเลย แต่อยู่ในทิศทางถ้าดูในความเป็นเกมเหย้าเกมเยือนนะอย่างที่บอกอยู่ในทิศทางนั้นเลย สวนรองราโยบาเยกาโน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 2ศึกลาลิกาสเปนประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปเลย EP 2 2คู่ในศึกลาลิกาสเปน สวนรองมันทั้งคู่ สวนรองอาราเบสที่ไปเยือนเกตาเฟ่นะในราคาปอปา สวนรองราโยบาเยกาโนที่เปิดบ้านเจอกับแอตมาดริดราคาครึ่งลูกรองทั้งคู่ ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1ศึกกันโชรบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ